ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ คุณกำลังดื้ออินซูลิน ทานน้อยแต่น้ำหนักขึ้น ออกกำลังกายหนักแต่ไม่เห็นผล รู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสมาธิ สมองตื้อคิดอะไรไม่ออก หิวบ่อยทานจุกจิก มีพุงแข็ง มีติ่งเนื้อ และมีสีดำเกิดขึ้นที่บริเวณคอและลำตัวมากขึ้น ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ คุณกำลังดื้ออินซูลิน ดื้ออินซูลินคือภาวะที่ร่างกายตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ไม่ดี อินซูลินทำหน้าที่นำน้ำตาลในเลือดเพื่อเข้าไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ที่ร่างกายเราต้องการเป็นพลังงาน เมื่อเกิดอาการดื้ออินซูลิน น้ำตาลในเลือดไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ได้ จึงทำให้น้ำตาลในเลือดมีระดับที่สูง เมื่อน้ำตาลในเลือดมีระดับที่สูง เปรียบเสมือนในเลือดเป็นน้ำเชื่อม การไหลเวียนก็ไม่ดี ทำให้เกิดภาวะต่างๆตามมา เซลล์ได้รับพลังงานไม่เพียงพอ อินซูลินทำงานหนักมากขึ้นเพื่อผลิตให้มากขึ้น เสี่ยงต่อภาวะเบาหวานชนิดที่สอง โรคหัวใจความดัน ไขมันในเลือดสูง ซึ่งส่งผลไปสู่ภาวะอัมพฤกษ์อัมพาต ใจเสี่ยงในการเกิดการดื้ออินซูลิน ทุกกรรม น้ำหนักเกิน ขาดการออกกำลังกาย ทานอาหารรสจัดหวานมันเค็มนอนดึกเครียด หากคุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ กดไบโอและทัก inbox เข้ามาเพื่อรับคำปรึกษานะคะ